ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิว ตะเกียบโดราเอมอนนั่นเองนะคะมันก็มาส่งเมื่อวานเองเนาะ ที่พี่ถ่าย TikTok ไป มันก็มาส่งแล้วนะคะ คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์เลยนะคะ ซื้อมาคนเดียวแม่ซื้อให้นะคะแล้วก็มีแมวตัวนี้นะคะแมวตัวนี้แมวตัวนี้เราก็จะมารีวิวด้วยนะคะ ไม่รีไม่รีไม่รีวิว แมวตัวนี้เป็นแขกรับเชิญนะคะดูดู น้องคือคว้ากับของเล่นน้องเนาะ ของเล่นน้องอ่ะอาจจะเป็นอันนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดู อ๋อหาของเล่นน้องไม่เจอ น้องคือคักกับอ้อ ขอแก้ก่อนนะ มันพันแกะอืม ทุกคนกระดิ่งหมดเลยดู กระดิ่งหมดเลย เดี๋ยวนี้ ไม่มีกระดิ่ง ให้ซูเล่นกระดิ่งไปนะคะ เฮ้ยลืมบอกคลิปเลย ซูกัส Channel นั่นเอง ขอโทษนะคะที่ลืมบอกคลิป <coughs> ก็จะมาแกะรีวิวแล้วเนาะ เป็นรูปโดราเอมอนนะคะที่จริงที่มีสองอันแต่พี่แกะไปแล้วนะคะ ที่สปาเกตตี้ก็เลยแกะไป เฮ้ เป็นไรรู้ไหมทุกคน กินกินกินเขาเรียกว่าอะไรวะ มาม่านั่นเองนะคะแม่พี่บอกว่ามีสปาเกตตี้นะคะก็เลยเอออดกินไปนี่คือ แกะก่อนเนาะ เราค่อยไปแกะตอนเย็นนะคะขอบคุณค่ะ